พามาเบิ่งเล้าก่อนสิเฮ็ดเล้าใหม่เด้อจ้ะเด้อ อันนี้คือเล้าเราใส่ข้าวมาเกือบ 10 ปีแล้วเด้อจ้ะเด้อนี่ เดี๋ยววันนี้เราจะทำเล้าใหม่นะคะ มาดูผลงานของหนูเด้อจ้ะเด้อ ก็จะเป็นแบบนี้แบบนี้นะคะ จะสิกัดเกือบเบิดทุกสอบเลยเด้อจ้ะเด้อ อันนี้ก็ตาข่ายก็เริ่มฮ้างเบิด นกหนูก็เข้ามาเด้อจ้ะ นี่มาดูความรก ความรกของเล้าของเรานะคะ ตารางเถียงเด้อจ้ะเด้อ เถียงนา นี่ข้าวปีนี้สิเอาใส่ใหม่เด้อจ้ะเด้อ มาดูก่อนที่เราจะทำเล้าใหม่นะคะ ว่ามันรกขนาดไหนนะคะ อันนี้เป็นข้าวปีนี้เด้อจ้ะเด้อ จะข้าวก็ 200 กว่าสอบเด้อ แม่ติ๊กนัดช่างมาเฮ็ดเล้าเด้อจ้ะเด้อ อันนี้เอาข้าวเก่า ข้าวที่หนูเจาะหลายๆ ปีออกเด้อจ้ะเด้อ ได้เกือบ 10 สอบเด้อจ้ะนี่
เป็น 10 ปีแล้วบ่ออกจักเทื่อ เสียเวลาตั๊ว
มันกลายเป็นแกบเบิดแล้วเด้อจ้ะนี่
เข้าบ่ได้เด้อบัดนี้
อันนี้เป็นข้าวที่ได้ปีนี้เด้อจ้ะเด้อนี่ ข้าวสองนาเด้อจ้ะนี่ ปีนี้ก็แล้งเด้อ ข้าวเหนียวบ่ได้เด้อจ้ะเด้อ ทุกปีข้าวเหนียวได้ 100 กว่าสอบ ปีนี้เฮ็ดข้าวเหนียวเฮ็ดอยู่โคกเลยเด้ ข้าวเหนียวแค่ 50 สอบหนึ่งเด้อจ้ะเด้อ อันซุมหลายๆ ก็เป็นข้าวเจ้า เป็นข้าวเจ้านี่ได้บ่อันนี้ปานใดจ้ะ ข้าวเจ้าก็ลดลงบ่หลายดอก แต่ว่าอันข้าวเหนียวนี่ลดลงหลายเลย
ทั้งหนูทั้งนก
สิลากออกไปไว้ข้างนอกเด้อ ช่างเขาเจ้าก็สิเริ่มก่อขึ้น แล้วก็สิเทกระเบื้อง ก็สิปูกระเบื้อง แล้วก็สิตีฝาดีๆ เด้อจ้ะเด้อ บ่ให้นกให้หนูเข้าได้เด้อปีนี้ สิเฮ็ดแบบดีๆ ขี้คร้านนั่นเปลี่ยนกระสอบ หนูเจาะกระสอบเกือบเบิดทุกสอบเลย เวลาเอาไปสี เดี๋ยวถ้ามันแล้วแม่ติ๊กพามาเบิ่งอีกรอบหนึ่งเด้อจ้ะเด้อ จะช่างก็เฮ็ด 4-5 มื้อ จะเฮ็ดแบบรวดเร็วเลยจ้ะเด้อ จะปูกระเบื้อง ทำเป็นเวลา 5 วันนะคะ ช่างมันเฮ็ดแบบรวดเร็วเลยเด้อจ้ะเด้อ ตัวนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ มาดูตัวที่เสร็จนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ แม่ติ๊กก็เก็บใบคูณใบยอใส่เด้อจ้ะ มื้อนี้เฮ็ดแบบจนค่ำจนมืดเลยเด้อจ้ะ นี่ช่างเฮ็ดแล้วแบบจนว่าสิมืด ก็เลยแบบแล้วเรียบร้อยก็เอาข้าวเข้าเลยจ้ะ ช่างก็เอาข้าวซอยเด้อ เอาข้าวเข้าเล้าซอย แม่ติ๊กก็เก็บใบคูณใบยอเสียบใส่ประตูเล้านะคะ เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ เอาข้าวเข้าเล้าเลยเด้อจ้าเด้อ จะก็เป็นเวลาทุ่ม 1 ทุ่มนะคะ แม่ติ๊กกลับมาจากตลาดเลยพอดีพอดี จะซื้อแนวอยากแนวกินมานำเด้อ ช่างก็สิฟ้าวไปปลูกมันเด้อจ้าเด้อ เพราะว่าฤดูนี้เป็นฤดูปลูกมันหลังนานำเด้อจ้าเด้อ ก็เลยเร่งทำเลยนะคะ ฝั่งนี้เป็นข้าวเจ้านะคะ อีกฝั่งนี้ก็จะเป็นข้าวเหนียวนะคะ ข้าวเหนียวได้ 50 กว่าสอบนะจ๊ะปีนี้ จะข้าวเจ้าได้ 200 กว่าสอบนะคะ แม่ติ๊กก็สิสีเป็นเม็ดข้าวสารไปขายเด้อจ้าเด้อ แม่ติ๊กบ่ได้ขายเป็นข้าวเปลือกนะคะ ข้าวก็สิได้ประมาณนี้เด้อจ้าเด้อ ประมาณ 200 กว่าสอบเด้อจ้าเด้อ ทั้งข้าวเจ้าทั้งข้าวเหนียว ข้าวสองนาเด้อจ้าเด้อ ปีนี้ข้าวลดลงหลายหลายเด้อ ทุกปีได้ข้าวหลายกว่านี้เด้อจ้าเด้อ ข้าวเหนียวสิได้ข้าวเป็น 100 กว่าสอบพุ้นเด้ แต่ว่าปีนี้ข้าวเหนียวลดลงเยอะเลยนะคะ จะก็พอดีพอดีเต็มเล้าเลยเด้อจ้าเด้อนี่ ข้าวปลูกก็ประมาณ 20 สอบนี่จะเอาไว้ข้าวปลูกนะคะ ลงทุนเยอะก็ได้เยอะก็ลงทุนเยอะเด้อจ้าเด้อ แต่ว่าอันนี้ก็บ่คุ้มปานใดเด้อจ้าปีนี้ เพราะว่าข้าวเหนียวเราลดลงเยอะเลย จะช่างก็กินข้าวกินน้ำ กินข้าวกินน้ำแล้วเรียบร้อยจึงเมือเด้อจ้าเด้อ เป็นเวลาเกือบ 2 ทุ่มเด้อจ้าเด้อ